สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ วันนี้แอดสายกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ กับสูตรเม็ดเดียวค่ะ งวดประจำวันที่ 17 ค่ะ เดือน 1 ปี 2567 ก่อนอื่นค่ะ แอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านำ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เฮาฟังคำเตือนแล้ว เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะ มาสรุปผลแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ สูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 15 สำหรับวันที่ 15 พี่น้องจ๋า แอดมินเจาะหลุดไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ แนวทางแอดหลุดไปทั้งสายวิ่งรูดแล้วก็สายเจาะเนาะค่ะ หลุดไป แอดมินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC นำเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 15 เดือน 1 กะเดี๋ยวเฮามาตามต่อเนาะค่ะ มาตามต่อกับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ สูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 17 กะย้ำเนาะค่ะเนาะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะ เป็นแค่สูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเข้ามีหลุดเนาะ สำหรับสายวิ่งรูดค่ะ วันที่ 17 แอดให้ที่เด่น 7 รอง 8 แอดฟันที่ 7 เด่น 7 รอง 8 แอดฟันที่ 7 เนาะ เพราะฉะนั้นแอดจะรูด 7 ค่ะ แอดก็เริ่มต้นที่ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 แล้วก็ 79 เด่น 7 เด่น 7 รอง 8 แอดฟันที่ 7 เนาะ อย่าลืมไปกลับค่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็ในทางของแอดก็คือ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ อย่าลืมไปกลับนะพี่น้องจ๋า เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสีพี่น้องจ๋า เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสี หลัก 7 แอดให้เน้นที่ 71 72 73 แล้วก็ 74 71 72 73 แล้วก็ 74 หลัก 8 ค่ะ แอดก็ให้เน้นที่ 81 82 83 แล้วก็ 84 ค่ะ พี่น้องจ๋า ถามมากก็จดไว้แคปไว้เนาะค่ะเนาะ ถามมากก็จดไว้แคปไว้ค่ะ เพื่อป้องกันการลืม บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะ แนวทางหวยแนวทางตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเข้ามีหลุดเนาะ เพราะฉะนั้นมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปค่ะ แอดก็จะย้ำทุกคลิปเลยเนาะว่าชมเพื่อความบันเทิง สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดเนาะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ID ไลน์ SAY 6669 SAY 6669 เนาะ จะเป็นกลุ่มฟรีแล้วก็ VIP มี 2 กลุ่มพี่น้องจ้า แอดอยากจะบอกว่าปังมากๆ เลยสำหรับในกลุ่มแอดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เมื่อวานกะแนวทางสายเจาะสูตรคำนวณหลุดเนาะค่ะ แต่ว่าเลขธูปได้เฮ 42 เนาะพี่น้องจ๋า เมื่อวานเนาะ เดี๋ยวแอดให้ขออนุญาตให้เบิ่งตัวอย่างเนาะ ขออนุญาตให้ดูตัวอย่างเมื่อวาน แนวทางเมื่อวานพี่น้องจ๋า เลขธูปได้เฮกันไป 42 เต็มๆ เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า มีสองกลุ่มเนาะเมื่อวานเนาะ ได้เฮเลขธูปค่ะ เมื่อวานจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ มา 42 มา 42 เนาะ สำหรับเลขธูป สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ SAY 6669 SAY 6669 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ